สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องจะมาบอกความฝันพ่อเต๋าสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เพิ่นเว้าฝันมาบ่าวหน่องก็เลยมาบอกสู่ฟัง ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งครับเด้องวดนี้วันที่สิบหก มีนาหกเจ็ดครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะก่อนที่ไป ฟังตัวเลขเฮาก็ทักทายกันก่อนนะครับเนาะผู้ใดมีตัวเลขผู้ใดมีความฝัน มาบอกสู่กันฟังครับผม เดี๋ยวบนแน่ครับ คัน ทักไลน์มาบอกความฝันบ่าวหน่องบ่าวหน่องอาจจะเอาความฝันมาบอกลงช่องเพื่อจะให้ทุกคน ได้ฟังให้ทุกคนได้แปลให้ทุกคนได้เห็นตัวเลขนำ นะครับเนาะ จังใดก็ลอง มาตามกันนะครับเนาะพ่อเต๋าเพิ่นก็เคย มาเว้าฝันให้บ่าวหน่องอยู่หลายรอบอยู่ นะครับเนาะแต่ก็ห่างหายกันไปสักพัก บัดนี้ได้เห็นกันครับ แต่ว่าก็เห็นกันอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแต่ว่าบ่าวหน่องก็บ่ค่อยได้ถาม เลขเพิ่นปานใด มางวดนี้ พอเราบอกว่า เราฝันบัดนี้เราก็เลย อยากเอามาบอกสู่ฟังเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน เห็นเสาตกน้ำมันเพิ่นว่า ฝันเห็นเสาตกน้ำมัน แล้วก็มันก็มีตัวเลขขึ้นในเสา เพิ่นก็เลยจักสิว่าจังไดเพิ่นก็จักสิว่าเลขมันสิออกบ่ออกอันนี้บ่ฮู้เด้อแต่ว่า เราฝันจังซี่เราก็เลยเอามาบอกสู่ฟังแล้วว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเด้อบ่าวเด้อว่าซั่น เลขสิเข้าหรือบ่เข้าอันนี้พ่อก็ กำหนดให้บ่ได้เพิ่นว่าจังซี่พ่อก็กำหนดให้บ่ได้แต่ว่า เราฝันเห็นตัวนี้เราก็เลยมาบอกสู่ฟัง นะ ในฝันนั่น เพิ่นฝันว่าเพิ่นนอนอยู่ทงนา เพิ่นฝันอยู่ในเพิ่นเพิ่นนอนอยู่ในทงนานอนอยู่เถียงนาล่ะ พอบัดนี้ เพิ่นได้ยินเสียงคือหมามันเห่า ได้ยินเสียงคือหมามันเห่า เพิ่นก็เลย ลุกขึ้นมาเบิ่ง พอบัดนี้ เพิ่นสังเกตเบิ่งเหมือนมี เหมือนมีผู้ใดมายืนอยู่ อยู่อยู่อยู่ปลายเตียง อยู่ปลายเตียงอยู่ปลายตีนเพิ่นนั่นล่ะบอกง่ายๆคืออยู่ปลายตีนเพิ่นล่ะแล้วก็จะมี มือหนึ่ง จับเสาไว้เพิ่นว่าจังซี่นะ ก็คือเถียงนา เถียงนาแล้วมันก็มีเสาตรงกลางเพิ่นว่าประมาณนี้นะ พอบัดนี้เพิ่นก็เลยว่า เฮ้ย เพิ่นก็คิดในใจผู้ใดว่ามายืนอยู่นี่เราว่าประมาณนี้พอบัดนี้พอเว้าสุดสุดคำเว้าที่เล่าที่เราเว้า เราก็เลยบอกว่า เราเห็น อันน้ำมันน่ะ มันไหลเยิ้มลงมาจากเสา ไหลซื่อพ่อพ่อ มันไหลลงมาแล้วมันก็เป็นตัวเลขเพิ่นว่าจังซี่นะ ขึ้นชัดแฮงบ่าวหน่อง สังเกตนะครับ ถ้าคนมักฝันเห็นเลข สิจำได้ สิจำได้จำเลขในฝันเจ้าของได้เพราะว่าบ่าวหน่องก็เคยเป็น หลายคนก็เคยเป็น บางคนก็ว่า เว้าหลายเขาก็สิว่า อันเป็นคนอีหยังอะ บ้าเลขเห็นอีหยังก็สิตีเป็นเลขเบิดอีหยังประมาณนี้นะแต่ว่าเพิ่นเห็นอีหลีเพิ่นว่านี่จนพ่อได้จดไว้นี่เพิ่นว่านี่พ่อเอาปากกาแดงมาจดไว้ อย่าลืมเพิ่นว่าจังซี่นะ บัดนี้เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็เลยยกมือใส่หัว ป้ากันเห็นสัตว์ปานนี้ ก็ให้ถือเลขแน่เด้อเพิ่นว่า กันเห็นสัตว์ปานนี้ก็ให้ถือเลขแน่เด้อเพิ่นว่า โตเดียวเม็ดเดียวครับ ที่พ่อเราเห็น เราบอกว่า ให้พิจารณาเอาแต่เราบอกว่า เลขมันเหมือนเลขเก่าที่ผ่านมาเพิ่นว่าจังซี่นะเหมือนเลขเก่าที่ผ่านมาแค่ว่ามันมีโตมาขึ้นโตเข้ามาเสริมเพิ่นว่าจังซี่นะ เพิ่นให้มาเม็ดเดียวหางเดียวก็คือ เจ็ดเก้าแปดครับผม เจ็ดเก้าแปด พ่อเต๋าครับเจ็ดเก้าแปดครับตัวเดียวเม็ดเดียว ลองเอาพิจารณาเบิ่งเพิ่นว่าสิ พ่อก็บ่ฮู้เด้อว่าเลขมันสิมาหรือบ่มาแต่ว่า พ่อก็ ไปนอนหน้าดูอยู่เด้แต่ว่าพ่อก็บ่เคยฝันแบบนี้เพิ่นว่าจังซี่นะ จังได๋จังมาฝันแบบนี้เพิ่นว่า บ่าวน้องก็ว่าก็บ่แน่คือกันเด้ เลขมันอาจสิ มาตัวนี้ก็ได้หรืออาจสิไปล่างก็ได้อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดบ่าวน้องบอกเพิ่นนะ หรือสิเป็นสองตัวบนบ่ก็บ่แน่ นะครับเนาะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มัน มันมันอันนี้กันบ่ได้ แต่จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเลขพ่อเต๋าครับ เลขพ่อเต๋าฝันเห็นเสาตกน้ำมัน เพิ่นฝันน่ะเพิ่นเห็นเสาตกน้ำมัน เพิ่นก็บอกว่า ป่ะเลขมันขึ้นชัดแฮงเด้อบ่าวเอ้ยว่าซั่น เลขขึ้นชัดแฮงชัดจนแบบ คือกับมีคนไปเขียนไว้เลยเพิ่นว่าซี่นะ เพิ่นก็บอกว่าลองเบิ่งเด้อครับเด้อเจ็ดเก้าแปดครับ เจ็ดเก้าแปด ฝันพ่อเต๋าครับ แต่ว่าบ่าวน้องก็บ่ได้ถามอายุพ่อเพิ่นนะเด้ล่ะเพิ่นก็ให้แต่ตัวเลขมาบ่าวน้องก็ลืมไปเลยนะเพิ่นก็เว้าให้แต่ตัวเลขบ่าวน้องก็บ่ได้ถามอายุพ่อเพิ่น แต่เพิ่นว่าก็บ่เป็นหยังดอกเอาตัวเลขนี้ไปละเพิ่นว่า เพิ่นว่าจังซี่นะเอ้าจังได๋ก็ลองพิจารณานะครับเด้อเลขพ่อเต๋าครับเจ็ด เก้า แปดครับผม อย่างไรกัน พิจารณาเบิ่ง เนาะหลายคนก็ถามมาว่ามือใด บ่าวหน่องสิเอา ปู่สวงองค์ที่สองมา ก็รออีกจะข้าวเนาะครับเนาะตอนนี้ก็กำลัง จ่ายกระจายบุญกันอยู่ นะครับเนาะกำลังกระจายบุญกันอยู่ยังบ่ทันได้ ครบตามกำหนดนะครับเนาะยังบ่ได้ครบยังบ่ทันได้ปัจจัยครบตามกำหนดแต่ว่าแต่ว่าก็ บอกสายบุญเพิ่นไว้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวสิซอยเพิ่นน่ะสินะเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้ปู่ เพิ่นเฮ็ดให้ปู่เพิ่นเต็มใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าซั่น เพิ่นเต็มใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากเฮ็ดให้ปู่อยากเอาปู่มา ไว้ให้บ่าวหน่องได้ดูแลเพิ่นว่าสิอ่าจังได๋ก็คือว่าเนาะครับว่าคำว่าแรงศรัทธา คำว่าแรงศรัทธาอันนี้แล้วก็การทำบุญมันบ่มีการบังคับกัน นะครับเนาะจะได้งวดนี้วันที่สิบหกมีนาหกเจ็ดเฮามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะ บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาฝากทุกคนล่ะครับ เดี๋ยว บ่าวหน่องสิลง เลขบรรจบกให้เบิ่งนะครับเนาะบ่าวหน่องไปหาหลวงปู่สวงบรรจบกแต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้ไป บ่บ่ได้ไปอัดคลิปตอนท้ายก็คือบ่าวหน่องก็ไปจุดธูปเสี่ยงเซียมซีแล้วก็ได้เลขกระดาษ อยู่วัดนั่นว่าเอออยู่กระท่อมมาเดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิ่งเอามาลงให้พิจารณา มักจังซื้อเอาบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากัน นะครับเนาะงวดนี้วันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดวันที่สิบหกมกราเอ้ยมกราอีกแล้วห่วย เว้าผิดเว้าถูกมันเป็นจังไดเนาะหลายรอบแล้วได้ดี หลายรอบแล้วได้เว้าผิดนะวันที่สิบหกมีนา เอามารับโชคไปนำกันคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาเนาะครับเนาะจะขอให้ทุกคน จงโชคดี เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดหยังไว้ก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับเนาะผู้ใดตั้งใจเฮ็ดหยังไว้ก็ให้ประสบความสำเร็จผู้ใดเฮ็ด ไอ้หยังอ่ะหมายถึงการงานนั่นล่ะ การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองได้เลื่อนขั้นทุกปีทุกปี ค้าขายก็ให้มีกำไรมือละหมื่นมือละแสนมือละล้าน ก็ขอให้ทุกคน สุขสมหวังดังปรารถนา มีเงินใส่ใจว่าขาดมือมีโชคตลอดปีและตลอดไป บ่าวหน่องก็ขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่มีให้บ่าวหน่อง หวังว่างวดนี้เฮาสิได้รับโชคไปนำกันสามตัวตรง สองตัวล่างสองตัวบน รางวัลที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สามตัวหน้าสามตัวท้าย สองตัวท้าย จงเป็นของ เอฟ ซี และตัวบ่าวหน่องนับสวัสดีครับ